หลายเหตุการณ์ในอดีต ที่เกิดขึ้นกับประเทศไทย ล้วนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ครั้งนี้ก็เช่นกัน มีเรื่องราวมากมาย ที่เราได้เรียนรู้ เราปรับตัว และสร้างวินัยที่ดีให้กับตัวเอง เรารู้ว่าการดูแลตัวเองจำเป็นมากแค่ไหน เรามีความใส่ใจคนอื่น เหมือนกับที่ใส่ใจตัวเอง เราได้ใช้ปัญหาที่เกิดขึ้นคิดค้นสิ่งใหม่ๆ เราได้ค้นพบศักยภาพบางอย่างที่ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีอยู่ในตัวเอง เราได้เห็นว่าการทำเพื่อคนอื่นมีคุณค่าและยิ่งใหญ่เพียงไหน สิ่งเหล่านี้เองทำให้เราเชื่อว่า ต่อให้โลกใบนี้จะเปลี่ยนแปลงไปอีกสักกี่ครั้ง เราทุกคนจะผ่านมันไปได้ และถ้าเรายังปฏิบัติต่อไปอย่างต่อเนื่อง สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็น ชีวิตวิถีใหม่ของเรา
ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลจันนิมิตรออกฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด -19 โรงเรียนเทศบาลเมืองจันทบุรี 2 เตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียน 1 กรกฎาคม ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในข่าว My News สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ข่าว My News ประจำวันอาทิตย์ที่ 28 มิถุนายน 2563 ทุกเรื่องที่คุณต้องรู้ทุกเรื่องที่คุณต้องฟังข่าวสารเมืองจันทร์ในรอบหนึ่งวันเกิดอะไรขึ้นบ้างวันนี้อยู่กับผมอภิวัฒน์ ทิวคู่นะครับรับหน้าที่นำข่าวรอบวันของทางจังหวัดจันทบุรีมาเล่าให้กับท่านผู้ชมรับชมกันครับเราเริ่มต้นที่ข่าวแรกของเราประจำวันนี้นะครับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลจันนิมิตรออกฉีดพ่นฆ่าเชื้อไวรัสโควิด -19 ตามสถานศึกษาในชุมชนจันนิมิตรนะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสก่อนถึงวันเปิดเรียน 1 กรกฎาคม 2563 นายจิรพัฒน์รัตนธรรมสุดนะครับกำนันตำบลจันนิมิตรพร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันตำบลจันนิมิตรจัดกิจกรรมออกพ่นยาฆ่าเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในสถานศึกษาต่างๆของตำบลจันนิมิตรก็ประกอบไปด้วยนะฮะโรงเรียนสตรีมารดาพิทักษ์โรงเรียนลาซานแล้วก็โรงเรียนวัดไผ่ล้อมเป็นการป้องกันนะครับปฏิบัติตามมาตรการการแพร่ระบาดโควิด -19 ไปสู่นักเรียน เนื่องจากตามสถานศึกษาต่างๆนะครับก็ต้องมีการเปิดภาคเรียนกันในวันที่ 1 กรกฎาคม นอกจากนี้นะครับทางโรงเรียนเองนะครับก็ได้มีมาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโดยมีการตั้งจุดคัดกรองเว้นระยะห่างตรวจวัดอุณหภูมินักเรียนทุกคนก่อนเข้าศึกษาและให้นักเรียนทุกคนสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งในการร่วมกิจกรรมต่างๆภายในโรงเรียนอย่างเคร่งครัดครับ ท่านผู้ชมครับอีกไม่กี่วันนะครับโรงเรียนก็จะทำการเปิดการเรียนการสอนประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 กันแล้วนะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูบรรยากาศนะครับของร้านค้าต่างๆในพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีโดยเฉพาะร้านจำหน่ายชุดนักเรียนในเขตพื้นที่ของเทศบาลเมืองจันทบุรีทุกร้านเนี่ยนะครับค่อนข้างคึกคักเพราะว่าผู้ปกครองนะครับก็นำนักเรียนบุตรหลานออกมาวัดตัวซื้อชุดสำเร็จเตรียมความพร้อมในการเปิดเรียน 1 กรกฎาคมนี้ครับ ที่ร้านสยามชัยร้านจำหน่ายชุดนักเรียนบริเวณตลาดน้ำพุเทศบาลเมืองจันทบุรีนะครับรวมไปถึงร้านต่างๆที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกันนะครับก็คลาคล่ำไปด้วยผู้ปกครองนักเรียนที่มารอคิวลองสวมชุดนักเรียนเพราะว่าก็ใกล้เปิดเทอมแล้วนะครับอีกไม่กี่วันนี้เอง โดยคุณเพชรชัยไลสุกิจสันติชาตินะครับเจ้าของร้านสยามชัยบอกว่า ช่วงนี้นะครับร้านจะคึกคักเป็นอย่างมากเพราะว่าผู้ปกครองนะครับก็จะพาน้องๆนักเรียนเนี่ยมาลองชุดนักเรียนรองเท้า โดยราคาของเนี่ย ปีนี้นะฮะก็ไม่แตกต่างจากปีที่แล้วเท่าไหร่ยังคงขายราคาเดิมเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับหลายคนก็เจอกับพิษโควิดขาดรายได้แต่ชุดของลูกๆก็ต้องหาเงินมาซื้อให้ ตนเองก็เลยมีแนวความคิดว่าซื้อชุดนักเรียนแถมหน้ากากอนามัยให้กับเด็กๆฟรีเพื่อเป็นการให้เด็กเนี่ยนะครับมีเอาไว้ใส่ในโรงเรียนขณะที่ในร้านนะครับก็ให้ลูกจ้างสวมใส่แมสเพื่อความปลอดภัยเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของคุณเพชรชัยไลสุกิจสันติชาติเจ้าของร้านสยามชัยครับ
ก็ดีขึ้นค่ะ ใกล้เปิดเทอมดีขึ้น เท่าเดิมค่ะ ขายเท่าเดิม เหมือนปีที่แล้ว สองประมาณ3ชุดค่ะถ้าเขายังไม่มีเลย3ชุด อ๋อ ก็มี แถม มีแถมของ อย่างเช่นหน้ากากอนามัย ก็มีเจลล้างมือให้เขา แล้วก็เว้นระยะห่าง ค่ะ
ไปดูกันที่ทางด้านคุณแม่คุณมณีรัตน์ไตรรัตน์นะครับคุณแม่ลูกแฝดของน้องฟิลิปแล้วก็น้องฟินแลนด์นะครับบอกว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยนะฮะก็จะต้องเปิดเรียนแล้วนะครับก็ต้องพาลูกๆมาซื้อชุดนักเรียนใหม่ ต้องพกเงินมาเกือบ 20,000 เพราะว่าเป็นลูกแฝดนะครับประกอบกับปิดเทอมไปนานลูกโตและอ้วนขึ้นเยอะเลยนะฮะจึงต้องซื้อชุดแล้วก็รองเท้าใหม่ทั้งหมดนะครับแต่ที่ดีเนี่ยปีนี้ก็คือราคาไม่ได้ขึ้นมากแต่สิ่งที่เป็นห่วงมากก็คือการรักษาความสะอาดและการดูแลของลูกๆเวลาอยู่โรงเรียนซึ่งตนก็สอนลูกเสมอนะครับว่าจะต้องล้างมือนะครับแล้วก็ใส่แมส แล้วก็ปฏิบัติตนให้มันเป็นไปตามระเบียบของทางโรงเรียนอย่างเคร่งครัด โดยตนนะฮะจะให้ลูกติดแมสและเจลล้างมือไปทุกคนเพื่อความปลอดภัย ขณะที่ลูกๆของเธอทั้งสองเนี่ยนะครับก็บอกว่าดีใจที่จะได้เจอกับคุณครูนะครับ แล้วก็ได้เจอกับเพื่อนๆด้วยนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปทุกวันแต่ก็ดีใจที่เปิดเทอมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์นะครับของคุณมณีรัตน์ไตรรัตน์นะครับ ผู้ปกครองของน้องฟิลิปกับน้องฟินแลนด์ครับ
ก็ถ้าสองคนนะคะเป็นลูกแฝดก็น่าจะ20,000ที่คิดไว้ <laughs> ค่ะ ก็เป็นห่วงนะคะเพราะว่าเด็กเขาก็ยังป้องกันอะไรได้ไม่มากเนาะแต่ก็ ถามว่ามันก็ดีครึ่งมีข้อเสียครึ่งดีครึ่งค่ะค่ะก็ต้องให้เขาเหมือนปรับตัว กับสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือให้เขาพกแมสพกเจลตลอดคือต้องสอนเขาตลอดอะค่ะ
เราบอกเขาว่ายังไงบ้างคะตอนอยู่โรงเรียนต้องดูแลตัวเอง
ว่า ใช่ก็ว่าจะให้พกสเปรย์คนละขวดคือบอกเขาว่าให้หมั่นล้างมือบ่อยๆแล้วก็ให้ฉีดแอลกอฮอล์ตลอดตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็จะช่วยป้องกันได้
ครับ
ชอบไปโรงเรียนมากกว่าครับ
ทำไมครับ
มันรู้เรื่องกว่าครับ
แล้วดีใจไหมวันที่1นี้เราจะได้ไปโรงเรียนแล้ว
ก็ดีใจครับ
อยากฝากบอกคุณครูกับเพื่อนๆยังไงบ้างบอกเลยครับ
ก็พร้อมไปโรงเรียนแล้วนะครับ
เราไปที่โรงรับจำนำของจังหวัดจันทบุรีกันดีกว่าครับท่านผู้ชมครับโรงรับจำนำของรัฐเมืองจันทร์เตรียมเงินกว่า136ล้านนะครับรับช่วงเปิดเทอมขณะที่ลูกค้าเนี่ยก็ต้องรับบริการอย่าง New Normal นะฮะ ที่สถานธนานุบาลอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีครับผู้สื่อข่าวลงพื้นที่สำรวจบรรยากาศให้บริการพบนะครับว่ามีลูกค้าเข้ามาใช้บริการตั้งแต่เช้าโดยนำทรัพย์สินที่มีค่าตั้งแต่ทองรูปพรรณไปจนถึงโน้ตบุ๊กผ้าไหมเครื่องทองเหลืองเบญจรงค์หม้อหุงข้าวรวมถึงเครื่องมือช่างต่างๆนะครับมาจำนำซึ่งก็ได้เงินตามสภาพของสินทรัพย์ไป ซึ่งใกล้ปิดเทอมแล้วนะครับท่านผู้ชมครับผู้ปกครองก็ยังทำงานรับจ้างได้มีรายได้ปานกลาง โดยสิ่งของตรงนี้ส่วนของตรงนี้เนี่ยนะครับหลายคนก็เอามาจ่ายหลายคนก็พูดนะครับว่าเศรษฐกิจยังไม่ค่อยดีจากพิษโควิดและช่วงนี้ผลไม้เมืองจันทร์เนี่ยก็เริ่มนะครับหมดแล้วทำให้ไม่มีงานจ้างลูกก็ต้องเรียนค่าเทอมก็ต้องจ่ายชุดก็ต้องซื้อ เลยก็ต้องนำทรัพย์สินของตัวเองที่มีอยู่เนี่ยนะครับมาฝากไว้ก่อนและค่อยหาเงินมาผ่อนคืน โดยทางด้านของนางสาวดาริน ฉัตรสิรินะครับผู้จัดการสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองจันทร์ก็กล่าวนะครับว่าได้มีการเตรียมเงินทุนสำรองในช่วงโควิดเอาไว้136ล้านบาท นอกจากเหนือทุนที่ให้บริการปกติเพราะรัฐบาลเนี่ยเป็นห่วงประชาชนนะครับสถานประกอบการหลายที่ปิดบริการชั่วคราวพนักงานก็ขาดรายได้อาจต้องพึ่งพิงสถานธนานุบาลนะครับโดยได้มีการจัดโปรโมชั่นสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการนะครับในวงเงินต้นไม่เกิน 5,000 บาทคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.125 เงินต้นกว่า 5,000 บาท คิดอัตราดอกเบี้ยดอกร้อยละ 1 ต่อเดือน นอกจากนี้เนี่ยนะครับก็ยังขยายเวลานะครับในการผ่อนชำระนะครับ ซึ่งการไถ่ถอนสินทรัพย์จากจำนำเดิมเนี่ย4 เดือน 30 วัน เป็น 8 เดือน 30 วัน ทั้งนี้นะครับผู้จัดการสถานธนานุบาลยังกล่าวนะครับว่าในช่วงนี้ทางสถานธนานุบาลได้มีการเตรียมอาหารแห้งข้าวสารไว้บางส่วน เนื่องจากบางคนนะครับนำทรัพย์สินมาจำนำแล้วเนี่ยไม่สามารถตีเป็นมูลค่าได้ เนื่องจากเก่าแล้วก็ชำรุด แต่ก็ด้วยความมีมนุษยธรรมนะครับ แล้วก็เป็นห่วง จึงต้องเอาสิ่งของที่เตรียมไว้นะครับเป็นเครื่องประทังชีวิต ขณะเดียวกันนะครับผู้เข้ามาใช้บริการก็ต้อง New Normal ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการสวมหน้ากากอนามัยล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แล้วก็เช็คอินไทยชนะด้วยครับ เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของคุณดารินฉัตรสิริ ผู้จัดการสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองจันทบุรีครับ
ก็มีการเตรียมเงินทุนสำรองไว้ 136 ล้านค่ะ ที่จะรองรับช่วยเหลือได้อยู่ค่ะ ค่ะ ก็ทางสถานธนุบาลเทศบาลเมืองจันทบุรีนะคะ ก็ลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อช่วยเหลือ เงินต้นไม่เกิน 5,000 บาท คิดดอกเบี้ย 0.125 บาทต่อเดือนค่ะ แล้วก็ถ้าเกิน 5,000 บาทไปก็คิดร้อยละบาทเดียวตลอดค่ะ จะเป็นพวกทองรูปพรรณค่ะ แล้วก็จะมีที่มาบ้างก็มีเป็นพวกเครื่องมือช่าง แล้วก็เป็นพวก ของใช้อะไรพวกนี้ค่ะ
ท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้นะครับคือข่าว My News ของเราประจำช่วงแรกครับ เราพักกันสักครู่เดียวนะฮะช่วงหน้ากลับมาหลายข่าว รอท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ครับ
เดี๋ยวเจ้ามดแดงเนี่ย มันก็หาทางออกจนได้ลูก
ทำไมพ่อคิดงั้นล่ะ
ก็ธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตไงลูก สุดท้ายเนี่ยมันก็หาทางรอดจนได้ นี่ลูกรู้ไหมว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเคยผ่านอะไรมาบ้าง เมื่อสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะ ประเทศของเราเนี่ย เกิดโรคระบาดครั้งใหญ่ที่รุนแรงที่สุด สมัยนั้นเขาเรียกโรคระบาดนั้นว่าโรคอหิวา ไข้ห่า ไข้ปวง มันกระจายไปทั่วพระนครเลย มีคนตายเยอะมากเลยลูก
จริงเหรอครับ
เยอะมากจนเผาศพกันแทบไม่ทัน ที่สำคัญนะบนท้องฟ้านะลูก ก็มีแต่ฝูงนกแร้งดำทะมึนเพื่อจะจิกซากศพที่อยู่ทั่วเมืองเลยนะลูก
อีแร้งมากินศพเลยเหรอครับพ่อ
พอถึงช่วงรัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 6 ประเทศของเราก็เจอภัยแล้งครั้งใหญ่นะลูก คนในยุคนั้นนะลำบากมาก เวลาทำนา ต้องใช้ไม้ปลายแหลมเนี่ยแทงลงไปในดิน แล้วเอาเมล็ดข้าวเนี่ยหยอดลงไปในรู รอวันที่น้ำค้างจะหยดลงมา หวังว่าข้าวเนี่ยจะได้เติบโตแล้วมาหุงกิน หลายครอบครัวไม่มีข้าวจะกิน ต้องไปขุดหาเผือกหามันมากินแทนข้าว และอีกหลายครอบครัวก็มีข้าวกินได้เพียงแค่วันละมื้อ กว่าจะมาถึงตอนนี้ ประเทศของเราเนี่ยต้องผ่านความยากลำบากมานักต่อนัก ตอนสงครามโลกครั้งที่สองที่กรุงเทพและตามหัวเมืองใหญ่ของประเทศเรา ถูกถล่มด้วยลูกระเบิดนับหมื่นหมื่นลูก ผู้คนล้มตายกันเป็นใบไม้ร่วง บ้านเรือนพังเสียหายมากมาย ผู้คนต้องอยู่กันด้วยความอดอยากแร้นแค้น
น่ากลัวจังเลยครับ
ต้องกินหัวเผือกหัวมันต่างข้าว ต้องเอาน้ำมันพืชเนี่ยมาจุดแทนตะเกียง แทนน้ำมันก๊าซต้องใส่เสื้อผ้าขาดขาดกระลุ่งกระลิ่ง
น่าสงสารมากเลยครับ
เมื่อปี 2540 ประเทศของเราต้องเจอวิกฤตการณ์ปากท้องครั้งรุนแรงที่สุด ที่รู้จักกันทั่วไปในชื่อวิกฤตต้มยำกุ้ง ต้นตอวิกฤตต้มยำกุ้งมาจากการที่เราเห็นแก่ดอกเบี้ยถูกๆในต่างประเทศ แล้วก็แห่ไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามา
ธุรกิจเงินทุนหลักทรัพย์ขนาดใหญ่
ปะเหมาะเคราะห์ร้าย
ได้ประสบปัญหาการเผลอ
รัฐบาลจำใจต้องลดค่าเงินบาททำให้หนี้สินที่ไปกู้ยืมมาเนี่ยพอกพูนสูงท่วมหัวท่วมหูเป็นเท่าตัว หมดปัญญาจ่ายคืนเจ้าหนี้ ธนาคาร สถาบันการเงินต้องปิดตัวลง ล้มละลาย และอีกหลายคนเนี่ยต้องฆ่าตัวตาย ไม่ว่าเราจะผ่านวิกฤตมากมายขนาดไหนเนี่ย สุดท้ายเราก็จะผ่านมันไปได้นะลูก อ่ะ นี่ไง สุดท้ายเนี่ย มดแดงมันเอาตัวรอดจนได้
จริงด้วย มันออกไปได้ไงอะครับพ่อ
สิ่งมีชีวิตทุกอย่างบนโลกใบนี้ เมื่อเจอวิกฤตย่อมหาทางออกได้เสมอ
รวมทั้งวิกฤตโรคระบาดโควิด-19 ด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอน <laughs>
ท่านผู้ชมครับเรากลับมาสู่ช่วงที่ 2 ของข่าว My News กันนะครับเราไปที่ข่าวของโรงเรียนเทศบาลเมืองจันทบุรี 2 ได้มีการเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2563 ในวันที่ 1 กรกฎาคมครับ ที่โรงเรียนเทศบาลเมืองจันทบุรี 2 โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองจันทบุรี นายภูริวัฒน์ขุนสุนทรนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลเมืองจันทบุรี 2 กล่าวว่าก่อนที่โรงเรียนจะเปิดในวันที่ 1 กรกฎาคมนั้นทางโรงเรียนได้มีการประเมินความพร้อมการเปิดของตนเรียบร้อยแล้วโดยผ่านเกณฑ์การประเมินที่กรมส่งเสริมปกครองท้องถิ่นทั้ง 20 ข้อ ขณะที่การเตรียมความพร้อมและการสร้างความเข้าใจแก่เด็กและผู้ปกครองนั้นได้มีการวางมาตรการก็คือเมื่อผู้ปกครองมาส่งลูกหลานเนี่ยนะครับก็ต้องตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายลงชื่อเบอร์โทรและเว้นเข้า เพื่อให้ง่ายต่อการติดตามส่วนเด็กนักเรียนก็จะมีการจุดนะครับจุดวัดไข้เจลล้างมือไว้ 11 จุดเพื่อลดความแออัดและเกิดความรวดเร็วหากไม่มีปัญหานะครับก็จะให้ใส่สายรัดข้อมือเป็นสัญลักษณ์ว่าผ่านการตรวจวัดไข้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนการเรียนภายในห้องเรียนนะครับผอ.โรงเรียนก็กล่าวนะครับว่าโดยโรงเรียนเทศบาลเมืองจันทบุรี 2 มีเด็กนักเรียน 890 คนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ห้องเรียนก็มีประมาณ 30 คนจากเดิมนั่งเป็นคู่นะครับก็ได้มีการจัดระเบียบเว้นระยะห่าง 1 เมตรซึ่งห้องเรียนสามารถรับได้นักเรียนก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ถ้าใช้เฟสชิลด์นะครับก็ต้องมีหน้ากากอนามัยและก็จะทำสัญลักษณ์ที่หน้ากากอนามัยให้กับเด็กเพื่อป้องกันการสลับกันแล้วก็ลดกิจกรรมที่เป็นการรวมกลุ่ม ขณะที่ช่วงพักทานอาหารกลางวันนะครับก็มีการจัดระเบียบด้วยการเหลื่อมเวลาลงมาทานข้าวของเด็กโตทำเครื่องหมายเว้นระยะในพื้นที่ให้ชัดเจนติดตั้งฉากบังกั้นระหว่างร้านค้ากับเด็กนักเรียนโดยเน้นผู้ประกอบการร้านอาหารต้องสะอาดและสวมหน้ากากอนามัย ในขณะที่เด็กเล็กนะครับที่จะต้องทานอาหารที่ห้องเรียนส่วนช่วงเวลาเลิกเรียนเนี่ยนะครับก็จะเหลื่อมเวลากับเด็กๆเช่นเดียวกันนะครับ ทางผอ.โรงเรียนกล่าวนะครับว่าในส่วนของเด็กนักเรียนที่เป็นชาวต่างชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นชาวกินีชาวกัมพูชาชาวลาวที่มีกว่า 50 คนก่อนเปิดเรียนนั้นเนี่ยนะครับทางโรงเรียนก็ได้มีการตอบประวัติครอบครัวในการเดินทางด้วยถึงแม้จะเป็นครอบครัวที่อาศัยอยู่จังหวัดจันทบุรีแต่ก็เพื่อความปลอดภัยของทุกคนแล้วก็เป็นการลดความกังวลใจจะเป็นการเรื่องของการสื่อสารให้ผู้ปกครองเนี่ยนะครับได้เข้าใจถึงมาตรการต่างๆที่วางเอาไว้ซึ่งก็อยากให้ผู้ปกครองเข้าใจและให้ความร่วมมือนะครับไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของคุณภูริวัฒน์ขุนสุนทรผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลเมืองจันทบุรี 2 ครับ
เราจะดำเนินการให้มีประตูทางเข้าเพียงแค่ทางเดียวช่องเดียวนะครับ เราจะมีการคัดกรองทั้งนักเรียนและผู้ปกครองนะครับเราจะอนุญาตให้นักเรียนเข้ามาในโรงเรียนทุกคนยกเว้น ผู้ปกครองที่เป็นของเด็กโตนะครับ การคัดกรองนั้นก็เริ่มด้วยจากที่เราจะมีจุดยืนที่เว้นระยะห่างนะครับแล้วก็จะมีการตรวจวัดอุณหภูมินะครับแล้วก็มีการล้างมือด้วยเจลสำหรับผู้ปกครองต้องลงชื่อนะครับลงชื่อนามสกุลเวลาที่เข้ามาในโรงเรียนนะครับ ส่วนในส่วนของนักเรียนนั้นนะครับก็จะมีการคัดกรองนะครับโดยการวัดอุณหภูมิหลังจากนั้นแล้วก็จะมีการให้เจลล้างมือแล้วก็สบู่เหลวซึ่งเราเตรียมไว้ทั้งสองอย่างเลยนะครับเรากังวลเรื่องของความ จอแจแออัดที่จะเกิดจากการที่มาจุดเดียวนะจุดคัดกรองนะครับแต่เราก็วางแผนกันไว้แล้วเพราะว่าของเรานั้นมีเครื่องวัดอุณหภูมิ 11 เครื่องนะครับ
ทั้งหมดนี้คือข่าวไมนิวของเราประจำวันนี้นะครับก่อนจากลาไปเหมือนเดิมครับผมมีข่าวฝากพยากรณ์อากาศ 1-2 วันนี้จังหวัดจันทบุรีรวมถึงภาคตะวันออกบ้านเราอากาศจะเป็นอย่างไรรับชมไปพร้อมๆกันดีกว่าครับ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศลาวและเวียดนามตอนบนทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งครับภาคตะวันออกมีเมฆมากแล้วก็มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทราปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีและก็ตราดครับอุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรครับ เอาละครับวันนี้ก็หมดเวลาลงกันแล้วนะครับขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมข่าวของเรานะครับวันนี้ผมอภิวัฒน์ทิวคู่พร้อมด้วยทีมงานข่าวไมนิวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกับเราได้ใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิม 20:15 น.สวัสดีครับ กำหนดการสวดอภิธรรมบำเพ็ญกุศลศพ เด็กชายรัฐภาคศรีสุขใส พิธีตั้งสวดอภิธรรมณวัดบางกระชัยอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี เวลา 19:30 น.กำหนดสวดศพ 3 คืน ปลงศพวันที่ 28 มิถุนายน 2563 เวลา 13 นาฬิกา
การป้องกันโควิด -19 ข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกระบุว่าอาการโควิด -19 ที่สังเกตได้ง่ายๆด้วยตนเองคือมีไข้ เจ็บคอ ไอแห้งๆ น้ำมูกไหล หายใจเหนื่อยหอบ บางรายอาจมีภาวะแทรกซ้อนเช่นปอดอักเสบ แม้ว่าอาการทั่วไปจะดูเหมือนเป็นเพียงไข้ธรรมดา แต่ที่ทำให้ผู้คนกลัวกันทั่วโลก เป็นเพราะเชื้อไวรัสนี้เป็นสายพันธุ์ใหม่ที่ยังไม่มียาปฏิชีวนะตัวไหนที่สามารถรักษาให้หายได้โดยตรง การรักษาเป็นไปแบบประคับประคองตามอาการเท่านั้น นอกจากนี้อันตรายที่ทำให้เสี่ยงถึงชีวิตจะเกิดขึ้นเมื่อระบบภูมิต้านทานของโรคไม่แข็งแรงหรือเชื้อไวรัสเข้าไปทำลายการทำงานของปอดได้ ดังนั้นหากมีอาการมีไข้เจ็บคอไอแห้งๆน้ำมูกไหลหายใจเหนื่อยหอบควรรีบพบแพทย์เพื่อทำการตรวจสอบอย่างละเอียดและเมื่อแพทย์ซักถามต้องตอบตามความเป็นจริงไม่ปิดบังหรือบิดเบือนข้อมูลใดๆเพราะจะเป็นประโยชน์ต่อการวินิจฉัยโรคอย่างถูกต้องมากที่สุดหรือหากเพิ่งเดินทางกลับมาจากพื้นที่เสี่ยงควรกักตัวเองอยู่แต่ในบ้านไม่ออกไปข้างนอกเป็นเวลา 14 วันเพื่อให้ผ่านช่วงเชื้อฟักตัวและให้แน่ใจจริงๆว่าไม่ติดเชื้อใดๆส่วนด้านการป้องกันโควิด -19 ควรปฏิบัติดังนี้หลีกเลี่ยงการใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่มีอาการไอจามน้ำมูกไหลเหนื่อยหอบหรือเจ็บคอหลีกเลี่ยงการเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่ออยู่ในที่สาธารณะระมัดระวังการสัมผัสพื้นที่ที่ไม่สะอาดและอาจมีเชื้อโรคเกาะอยู่รวมถึงสิ่งที่มีคนจับบ่อยครั้งเช่นที่จับบน BTS MRT Airport Link ที่เปิดปิดประตูรถกลอนประตูต่างๆก๊อกน้ำราวบันไดเป็นต้น ให้ล้างมือสม่ำเสมอด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจลอย่างน้อย 20 วินาทีความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ไม่ต่ำกว่า 70% งดจับตาจมูกปากขณะที่ยังไม่ได้ล้างมือรับประทานอาหารสุกสะอาดใช้ช้อนกลางส่วนตัวไม่ทานอาหารที่ทำจากสัตว์หายากปฏิบัติตามการเว้นระยะห่างทางสังคมด้วยการอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ จบสารคดีสั้นรู้ทันโควิด -19 กับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดจันทบุรี
ลดเร็วเท่ากับลดตายความดีที่คุณทำได้ ด้วยความปรารถนาดีจากคณะกรรมการบูรณาการประสานงานกรณีกู้ชีพฉุกเฉินสภานิติบัญญัติแห่งชาติ